ใจกดๆมานะคะ FC บ้านพยุงวงก็แม่อรุณทักทาย หัวใจกดๆนะคะ คุณยายอลิส เพนกระหลับยาวคือกันจ้า ตื่นขึ้นมาก็เห็นนั่นน่ะ เห็นแต่ตัวไอ้รูปโปรไฟล์เนาะ ตื่นขึ้นมาเห็นแต่รูปโปรไฟล์เนาะตอนตี 1เนาะ ไม่รู้ลงกี่ทุ่มกี่ยาม <laughs> อีโมจิน่ารักน่ารักเป็นรูปตุ๊กตา ตุ๊กตาน่ารักเนาะคุณเพ็ญศรี จิตชาแนลโอ้ยยายไก่อยากไปเที่ยวกลางคืนจะตายไปไม่ไหว ไปไม่ไหวหรอก เมื่อคืนนี้เครื่องหนึ่งให้ เมื่อคืนนี้เครื่องหนึ่งให้คุณจิต เครื่องหนึ่งให้คุณเพ็ญศรีเพราะว่ามีโทรศัพท์อยู่สองเครื่องเนาะ เครื่องหนึ่งให้คุณจิต เครื่องหนึ่งให้คุณเพ็ญศรี คนละเครื่อง แล้วก็หลับ สวัสดีค่ะ น้องเพ็ญศรี ยายอิงออน คุณยายอิงออน บ้านพยุงวงศ์สวัสดี คุณเพ็ญศรีขอบคุณมากจ้ายายไก่ ถ้ายายไก่เจอนะ บางครั้งยายบางครั้งคุณเพ็ญศรีจะไลฟ์ดึกใช่ไหมยายไก่ก็จะนอนก็จะไม่เห็นนะแต่เมื่อคืนนี้คุณเพ็ญศรีขึ้นเร็วนะ เมื่อคืนนี้รู้สึกว่าคุณเพ็ญศรีขึ้นเร็วนะยายไก่ก็แวบไปเห็นพอดีเลย คุณเพ็ญศรีเนี่ย ปกติคุณเพ็ญศรีนี่จะขึ้นช้าใช่ไหม ขึ้นช้าเนาะยายไก่ก็จะหลับก่อนไงก็จะไม่เจอกัน แต่เมื่อคืนบังเอิญไปเจอพอดี เลื่อนเลื่อนไปเจอพอดีอ้าวขึ้นเนาะไหนคุณเพ็ญศรีขึ้นไวนะเมื่อคืนนี้ ขอบคุณมากจ้ายายไก่ก็อยากจะให้ผ่านไวๆเนาะ ขอบคุณนะคะ หัวใจกดกด สวัสดีบ้านคุณพยุงวงศ์ค่ะ คุณยายอิงออน สวัสดีบ้านคุณพยุงวงศ์ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทั้ง 22 love ค่ะ เดี๋ยวยายไก่จะทำไฮไลท์ก่อนนะไก่จะได้เวลาลงแล้ว ไม่ได้ทำไฮไลท์สักทีลืม ยายไก่ก็จะขอทำไฮไลท์หน่อย ลืมไฮไลท์ตัวเองอยู่เรื่อยเลย เดี๋ยวนี้เขาให้เป็น5 นาทีแล้วนะไฮไลท์อ่ะ เดี๋ยวนี้เขาให้เป็น5 นาทีแล้วนะ ทำไฮไลท์เนี่ย เขาให้เป็น5 นาทีแล้ว เดี๋ยวยายไก่ก็จะทำไฮไลท์หน่อย ทำไฮไลท์ เดี๋ยวยายไก่ก็จะจับภาพ ต้นกล้วยต้นมะพร้าวสักหน่อยทำไฮไลท์ เมื่อกี้เป็นรูปผลไม้ใช่ไหม เดี๋ยวยายไก่ก็ จะไปจับภาพไอ้ต้นกล้วยต้นมะพร้าวสักหน่อย มันใกล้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 เวลาลงแล้ว ชั่วโมงก็10 นาทีละชั่วโมงก็8 นาทีละ ทำไฮไลท์เนาะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวยายไก่จะทำไฮไลท์สักหน่อย เนี่ยพามาดูปีกล้วยนะ ต้นกล้วยใหญ่ใหญ่ มันออกปีแล้วนี่ มันออกปีแล้วนะ มันออกปีแล้วนะนี่ ออกปีแล้วออกปีแล้วต้นกล้วย ต้นกล้วยงามงามด้วยค่ะ โอ้ย คือมองบ่เห็นเนาะประธานนี่มาตรงนี้มองบ่เห็นเลย มองบ่เห็นหมองกดไฮไลท์เลยเป็นสว่างโพดบ่ มันสว่างเกินไปเนาะยายไก่มองไม่เห็น เดี๋ยวเข้าไปที่เก่าก่อนไปตั้งหลักที่เดิมก่อน มองไม่เห็นเออเออเห็นแล้วเห็นแล้วนี่ เห็นแล้วจะทำไฮไลท์สักหน่อย เออ เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเลยทำไฮไลท์สักหน่อย นี่ได้แล้ว ได้แล้วไฮไลท์ต้นกล้วยสวยๆ แล้วก็จะไปไฮไลท์ต้นมะพร้าวอีกช็อตหนึ่ง แล้วก็จะไปไฮไลท์ต้นมะพร้าวอีก ต้นมะพร้าวก็ดกดกมะพร้าวน้ำหอมด้วยเนี่ยคุณเพ็ญศรีคุณยายยิงอ่อนอันน้องจิตนี่ นี่มะพร้าวน้ำหอมของยายไก่ด้วยนี่มาซื้อที่ตรงนี้เขาจะมีให้สองต้นเนาะ เขาจะมีให้สองต้นเนาะ ทายบักพร้าวจักหน่อยกันเฮ็ดให้ไรเอาบักพร้าวจักหน่อยกันบักพร้าวงามงาม ว่าอันนี้คือเป็น1 นาทีนี่มันระยะใกล้โพด ใกล้โพดว่าเป็น1 นาที เป็น1 นาทีเฉยเลยเมื่อกี้นี่ ไม่ได้เป็น5 นาที หรือว่าเราทำหลายหลายภาพ มันไอ้นี่ไม่ทัน น้องทองคำจะไปไหนลูก